ตอนนี้นะคะก็ เอายายคำแพงขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ยายคำแพงก็ขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ย่ามาปะ
รถเราอยู่ที่นู่น เดินมา
เราไม่มัดหรอก
ละอองดาวเขารู้พอถึงสายไฟมุดเลยเมื่อกี้ <laughs> พอถึงสายไฟมุดรู้ ละอองดาวรู้มากเลยนะคะพอถึงสายไฟนะคะเขาก็จะมุดสายไฟนะคะไม่ต้องบอกเลยนะคะ ตอนนี้ก็ละอองดาวก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ แมงมองแมงมองละอองดาวเอ้ยยายคำแพง นิ่งมากเลยนะคะคุณยาย ยายคำแพง ก็ มัดเนาะมัดยายเอาไว้นะคะเผื่อไม่ให้เขาดิ้นนะคะ กลับบ้านเกิดบุรีรัมย์แล้วนะคะยายคำแพงก็อยู่ไกลแล้วนะคะ ว่าจะได้มาเยี่ยมยายคำแพงบ่อยๆนะคะ แต่ก็ยายคำแพงก็ต้องกลับบ้านนะคะ มีคนใจแคบนะคะคนใจแคบนะคะร้องเรียนนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะคะตอนนี้ก็กลับบ้านเกิด บุรีรัมย์นะคะ นิ่งมากเลยยายคำแพงไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนะคะ ยืนเหมือนกับหุ่นยนต์เลยตอนนี้
อ๋อมันมีไม้กั้นข้างหน้าเหรอ
มีมั้งไปอยู่นั่นหรือเปล่า
ฮะ อ๋อมันเอาไม้กั้น
ไม้กั้น อยู
รถ่ถุงรถเบรกเห็นไหม
ฮะไม่ได้กั้นไม่มีไม้กั้นเหรอเผื่อรถเบรก อ่ะแล้วเวลาเบรกอ่ะ ต้องหาไม้แถวนั้นมีมั้ง
เอาไม้มากั้นข้างหน้ามันหน่อยตัวรถเบรกตีลังกาเนี่ย
อืม ตอนนี้ก็ เดินทางแล้วนะคะออกเดินทางแล้วนะคะ
ได้ตรงนี้
<laughs>
ตบปีใหม่พุ่นละ
รอดูปีใหม่รอดูปีใหม่ ตอนนี้ก็ จะไปแล้วนะคะกำลังจะออกเดินทางแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามต่อๆนะคะ ยายคำแพงนิ่งมากเลยนะคะเหมือนหุ่นยนต์เลยนะคะขึ้นรถเหมือนหุ่นยนต์เลยนะคะยาย
ไป
ตาเดี๋ยวไปเอารถด้วยไปนู่น ปิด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  ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอเสียงแตรหน่อย ไปแล้วเดินทางปลอดภัยนะยายคำแพง
ไม่ไปแล้วโควิดมันเยอะยังไม่กล้าไปครับผม
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วยายคำแพงไปแล้วนะคะฝากติดตามกดนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ตอนนี้ก็ยายคำแพงก็ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยนะยายคำแพงจ๋า
ตอนนี้ก็
เดินทางไปเรียบร้อยนะคะส่งยายคำแพงเดินทางไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ละอองดาวนะคะ ละอองดาวเดี๋ยวละอองดาวขึ้นแล้วก็ไปตามหลังนะคะเขาจะมารอกันอยู่ที่เขาแม่แก้วนะคะ เดี๋ยวน้องละอองดาวนะคะ ต้องเอาข้าวของขึ้นอีกนะคะ ละอองดาวละอองดาว
เมื่อเราดูเราบ้างโก้กี่ป่ะ
ดูละอองดาวนะคะ อันนี้เป็นรถพ่วงนะคะรถพ่วงอันนี้ก็ใส่ต้นสับปะรดนะคะ ใส่ต้นสับปะรดออกแล้วตา
ออกคุณมันไปขึ้นรถ10 ล้อ
ขึ้นรถแล้ว แล้วจับได้ยัง นี่ก็เป็นรถพ่วงนะคะ อันนี้ก็บรรทุกสับปะรดนะคะพ่อต้องหุ้มไว้นะคะพ่อกลัวปลิวนะคะ หุ้มเอาไว้ เราเดินทางนะคะ ต้องหุ้มทำอะไรต้องให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ถอยรถพ่วงมาแล้วนะคะ ตาอาบน้ำสิจ้า
โอ้ยไม่อาบแล้ว
ไม่อาบแล้วตาไปอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวคันตัวนะตา
โอ้ย ว่าใจอยู่ของเลย
<laughs> โอ้ยคลุมแล้วกันมองเห็นแต่ หัวละอองดาวนะคะ เสียดายนะคะยายก็แกก็ขยันนะคะ แกก็ปลูกผักปลูกอะไรไว้นะคะ ปลูกผักปลูกถั่วไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ยายก็เป็นคนขยันนะคะ ยายน้อยของยายคำแพงนะคะแม่ตาลยายคำแพงขยันนะคะแกจะปลูกอยู่ตรงไหนแกก็จะปลูกผักนะคะผักสวนครัวเต็มไปหมดเลยนะคะแต่แล้วแกก็ไม่ได้อยู่นะคะ มีคนใจร้ายนะคะ องดาว ทั้งสองสาวนะคะขึ้นรถนิ่งมากเลยนะคะไม่ดิ้นไม่อะไรนะคะ ก็เอาต้นกล้วยนะคะปั่นแซงให้ละอองดาว ได้กินตามทางนะคะ <laughs> ปั่นไม่เป็นนะ
หนูต้องเหยียบข้างบนแล้วก็งัดมีดขึ้น เออ
ไว้กินตามทางนะคะ ระวัง ก็ฟันจริงๆก็ ระวัง
เออเข้าไปเลยโยนเข้าไปได้ไหม ให้พ่อแล้ว กลับมาหากันนะ
เดินทางปลอดภัยจ้าจ้า
เอาน้องละอองดาวมาด้วย
ตอนนี้ก็จะออกเดินทางแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ถอยนะคะรถถอยนะคะ ไปน้ำแน่เปิดประตูให้ตาแน่ โอ้ยยากน้ำส่ง <laughs> ยามยังส่งนะพ่อใหญ่นะ
เอาปลาเขาว่าไง
ข้าวข้าวพ่อใหญ่
เขาเราอยู่ใส่หลักษา เอาเขาแล้วก็ให้ไปเลยเด้ อันพิดแผนลอยนึง
ผิดแผนหน่อยหนึ่ง
รองเท้ารองเท้า
ตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้วนะคะ บายบายเร็วละอองดาว ไปเลยนะคะ ขอเสียงแตรหน่อย พ่อ พ่อ ทางปลอดภัยนะคะ ทั้งช้างทั้งรถทั้งคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ตามต่อๆนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ สวัสดีค่ะ